ตอนนี้เรามาที่เกาะล้านนะครับผมจะถ่ายคลิปอะไรก็ยังไม่รู้แต่เดี๋ยวไปดูแล้วกัน
ผมรู้คอนเทนต์แล้ว
อ่ะ
เที่ยวแบบคนโสดอ่ะนี่ไงที่ผมถ่ายได้ไหมคนนี้ไม่รู้
ก็พี่โสดไง
เที่ยวแบบคนโสด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพี่บิวจะแซ่บ
ทุเรียนแพงในหอมฟรีนะครับ
มีคู่รักเยอะแยะเลย
เอ้า เชื่อเขาซัดกันตรงนั้นเหรอ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สยอง
Channel ใช่ที่เลิกทำไปแล้วใครที่เป็น
อะไร
เอฟ ซี แฝดสยองนะครับ
ก็มาดูช่อง motoplaza
ใช่เพราะว่าแฝดสยองไม่ทำแล้วเขาจะไปทำเป็นนักธุรกิจแล้วนะครับเสียใจด้วยวันนี้เรามาที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่บอกไม่ได้สิบอกได้แค่ว่าเกาะล้านไง
เออตอนนี้เรามาที่เกาะล้านนะครับผมจะถ่ายคลิปอะไรก็ยังไม่รู้แต่เดี๋ยวไปดูแล้วกัน
ผมรู้คอนเทนต์แล้ว
อ่ะ
เที่ยวแบบคนโสดอ่ะนี่ไงที่ผม
มีแต่คนโสดอะไรเนี่ยโสดปะเนี่ยพูดสิอะกล้าพูดหน้ากล้องหรือเปล่าว่าโสดหรือไม่โสด
โสด
เอ้าก็ถูกเนี่ยคอนเทนต์พี่เที่ยวแบบคนโสด
ไม่แล้วพี่โสดแล้วเหรอ
ถ่ายแต่คนโสดนะคนนี้ไม่รู้ถ่ายได้ไหมคนนี้ไม่รู้
ก็พี่โสดไง
ไม่รู้เอาเอาชัวร์ก่อน
อ๋อเขาโสดว่าเขาลงเศร้าๆอยู่ช่วงหนึ่งไง
หมายถึงใคร
พี่บิวอะ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดูคนที่เหลือเรามาเที่ยวแบบคนโสดๆนะครับใครมีแฟนแล้วก็จะไม่ให้เห็นเห็นแค่นี้พอ
ไม่รู้เหมือนกัน
แค่นี้พอ
ถ่ายไว้เขายังไม่ได้คิดสคริปต์
เดี๋ยวทุกคนไปเดี๋ยวไปดูคนโสดอีกสองคนดีกว่านี่คนโสดอีกสองคนนะครับมีพี่ไนท์พงพลมณีนุ่มนะครับ
เคยถ่ายผมรอบ้างไหมเนี่ยพี่ชาย สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามา
ชื่อคลิปว่าเที่ยวแบบคนโสด
เที่ยวแบบอ๋อนี่มีคลิปละเที่ยวกับคนโสด
อย่าใกล้ปากขนาดนั้น
ไอ้โบทโสดเหรอ
พูดได้ไม่ค่อยเต็มปากเท่าไหร่ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูเดินทับกันอีกแล้วเอาคนไหนดีอะเบอร์สามไม่เอาแน่
ๆ
เบอร์สี่
ไหนเบอร์สาม
เลือกแล้วอ่ะ
ถ่ายทับกันตลอด
แต่ของพี่สวยกว่าว่ะ
โอ้โหคนหรือนางฟ้าพี่วิวทำไงปรับให้หน่อยดิ มาดูอ่ะมาดูดิ ทำอะไรอ่ะ
อยากออกช่องไหนอ่ะ อยากออกช่องไหน
ทำยังไงอ่ะทำให้หน่อยพี่วิว
อยากออกช่องไหน
ทุกคนดูนี่นะ
อยากออกช่องไหน
ทุกคนดูนี่
เกินไปเกินไป
เกินอ่ะ
อยากออกช่องไหนอ่ะ
ครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปเข้าห้องพักแล้วนะครับในคลิปคนโสดนั่นแหละไปครับทุกคนเดี๋ยวไปพาไปดูห้องพักแต่จำชื่อที่พักไม่ได้ โอ้ ว้าว นี่ครับทุกคนโอ้ ห้องเก๋มาก โอ้โห ดูสิ แล้วก็วันนี้นะครับอย่างที่บอกเราจะมาเที่ยวแบบสดๆปล่อยใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยแผนเวลาเราไปเที่ยวต้องบอกก่อนนะครับพี่บิวเนี่ยจะเป็นคนวาง plan นะทุกคนเดี๋ยวดูแล้วกันว่าวันนี้ plan ของเราเนี่ยจะมีไปไหนกันบ้างต้องบอกก่อนว่าเรามาแค่คืนเดียวมาแล้วก็กลับพรุ่งนี้เลยเพราะว่าต่างคนต่างมีงานนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างแต่ว่าช่องเขาก็ไม่ค่อยลงคลิปแล้วเดี๋ยวนี้โอเคเดี๋ยวไปดูแล้วกันวันนี้ผมเช่ารถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดสี่คันนะน่าจะไปคงไปเที่ยวกันน่าจะหลายที่อยู่เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันทุกคนกดติดตามไว้เลย โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปขับรถเล่นเที่ยวรอบเกาะกันแล้วนะครับอุ้ยเหมือนฝนจะตกว่ะ คือมาเที่ยวแบบคนโสดๆเนาะพวกมีคู่ก็จะแบบต้องตัวติดกัน ฝนจะตกไหมเนี่ย อะไรติดปากนะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปหายายตายายกันนะครับน่าดูจังสนุกสุดๆไปเลยไปดูดิ ชอบแบบสวีทเนาะไม่ชอบเลยอะเข้ามาแบบคนสดๆนี่ครับเดี๋ยวเรามาเลือกมอไซค์กันดีกว่า มอไซค์คันนี้สีชมพูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสีไม่เหมือนเพื่อนเท่าไหร่
ได้ปะมีปะ
นี่ครับทุกคน
เบอร์แปด
ว้าวไหนเบอร์ไหนเบอร์สี่อะ
เบอร์สี่กับสาม
เย้ใกล้กันเลยไหนเบอร์นี่ไงเบอร์สี่เฮ้แล้วเราเบอร์สี่ว่ะ ไม่ใช่คันนั้นสีชมพูเลขแปดอะ
เออทำไมรถคันนี้สีชมพูอ่ะ
เออ
คันมึงใส่อะไรอ่ะ
สีแดง
เนี่ย ดูกันเป็นสีแดงสีชมพูจะชัดเนี่ยรถคนโสดอย่างเราเราเอ๊ะคันนี้รถสีแดงเร้าใจนะ
นั่งกี่คนอ่ะเราอ่ะ
ผมนั่งคนเดียวไง
ว้ายนายฉา
ทำไมเป็นคนเดียวอ่ะ
ตั้งศาสตร์
แล้วมันก็ถือกล้องให้กูด้วย ถึงแล้วครับ
กูเปลี่ยนได้
อันนี้คือหาดตายุย ตอนนี้ถึงแล้วทุกคนหาดตายายเดี๋ยวไปดูหาดกันดีกว่าไปเฮ้ยดูสิ
ใช่ปะ ใช่ปะไอ
มาเดินอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้โบ๊ท
ได้เลย
ไม่ต้องร้องไห้นะคะอุ้ยดูเด็กสิ น่ารักจัง โอ้โห หาดส่วนตัวที่สุดโหอยากเล่นน้ำเลยอ่ะ
ทะเลขาวมาก
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่หาดหาดตายาย อ้าวพี่ออมอยู่คนเดียวแล้วเหรอครับเนี่ย
เหงามาก
หนาวมาก
เหงา
อืมแล้วคนที่อยู่เมื่อกี้ไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้
อืมอย่างนี้เอง อันนี้คือมาเที่ยวรู้ป่ะเนี่ยคลิปพี่ชื่ออะไร เที่ยวแบบคนโสด คือถ้าถ้าคนแบบว่ายืนคู่กันพี่ไม่ได้ถ่ายนะคลิปเนี่ย
อ๋อ
มาดูดิขนาดหมายังขนาดหมายังไม่มีคู่เลยอ่ะ ไอ้ไหนอ่ะ
ทั่ว
อุ้ยระวังมันกัด น่ารักจังเลยน้องตัวนี้ก็น่ารัก หน้าเหมือนหมา ไอ้ไหน มาอยู่นี่ นะครับทุกคนตอนนี้โอ้โหสาวๆเขาลงไปถ่ายลงถ่ายรูปแล้วเนาะไอ้โบ๊ทโบ๊ทเคยมาถ่ายรูปแถวนี้ปะ
ไม่เคย
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพี่บิวจะแซ่บ ไหนขอดูชุดหน่อยสิอ่ะ เอาดูชุดหน่อย
ใส่มาแล้ว
อุ้ยดูสิคุณทุกคนเดี๋ยวนี้ออมสอนให้พี่บิวแซ่บอย่างนี้แล้วเหรอ อุ้ย มันจะแบบมาริลีนมอนโรปะอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
เอ้าไม่รู้จักพี่บิวเราแก่ <laughs> โอเคทุกคนครับเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นฝ่าย support เนาะเดี๋ยวช่วยถ่ายให้พี่บิวอีกทีนึง
ต้องมาซับหรอก เดี๋ยวไปกันสองคนก็พอ
ดูดิทุกคน เอออยากรู้ว่าศาลตายายคือคืออะไรนะ
ศาลตายายอะไรมึง
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เรื่องอะไรนะ
หาตายาย
อะไรนะเออหาดหาดตายายคืออะไร
หาตายาย ก็นี่ไงก็เนี่ยที่เขามาเป็นคู่รักไง
ใช่เหรอ
ใช่ก็ตายายเขามาคู่กันน่ะเห็นปะยายายอยู่นั่นน่ะน่ะอยู่ข้างบนน่ะ
ไม่มึง
อันนี้
เอา
ชี้นะเออ
กูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้ว
แล้วแล้ว
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะ
อันนี้กูไม่กูไม่ยุ่งอ่ะ
แล้ว
เออผมไม่เกี่ยวนะ
ครับก็คือมีตากับยายหนีมาเขาเป็นคู่รักที่พัดภาค
ใช่เหรอ
ใช่
เอาดีๆ
เขาเคยมาด้วยกันรอบนึงตายายคู่นี้แล้วเขา
เอาเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ถอดเสื้อถ่ายรูป
นี่ตามมาแล้วว่าเอ้ยถอดเสื้อถ่ายรูป
เฮ้ย เลย
ก็ใครอยากดูรูปก็ไปรอดูได้ที่ ไอ จี ของพี่โบธนกิจกับพี่บาสธนกรนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ผมนั่งเล่นอะไรถ่ายลงถ่ายรูปเสร็จก็เดี๋ยวไปตามแผนพี่บิวต่อว่าพี่บิววางแผนได้หมดแล้วแต่พี่บิวเขาจะไปแต่งตัวแซ่บนี่ได้ข่าวเขาจะเออเราเดี๋ยวเราขึ้นรูปอ่ะขึ้นรูปขึ้นรูปพี่บิวปังปัง
รอดูรูปในจี
อุ้ยโบถอดเสื้อดูสิโหดูสิทุกคน ผู้ชายถอดเสื้อ รอจัดดูดิอุ้ยพระเอก เอ็ม วี เกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเสยผมนิดนึงนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรทำตามภาษาคนโสดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ายัง
ไหนไหนเราก็ผ่าน <laughs> ต้นไม้กินคน
มึงมึงไปไอ้ไหน มึงก็นี่กินคนดิ
<laughs> อ่าไม่ไม่
มึงกินนี่กินของจริงอะกูบอกให้
อันนี้ อันนี้คือต้นทุเรียน ฮะเอาดูหนามก่อน
อ่า
อ่ะดูหนะมา
หนามทุเรียนแบบเฟี้ยวฟ้าว
ไม่เขาบอกว่าสัตว์สัตว์กินพืชอะถ้าสัตว์กินไหนได้เราก็กินได้
อ่า
อูฐกินได้
อูฐกินได้อูฐชอบกินทุเรียนอันนี้เป็นทุเรียนแบบมีหนาม
ต้นกระบองเพชรเนี่ย
ไม่ทุเรียนเออนี่ทุเรียน <laughs>
สาวน้อย เดินไปเดินไปไอ้สงสารมึงดูทางสิ
ไม่แล้วช่วงนี้ทุเรียนแพงด้วยนะครับทุกคน
ใช่ครับ
โอ้ยทุเรียนแพง
โอ้มันแหลมแล้วเนี่ย
ทุเรียนแพงนะหอมฟรีนะฮะ
คือตอนเนี้ยทุกคนเรากำลังไปเส้นทางที่ยังไม่มีใครเคยมา
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยผมเล่นกับกล้องอยู่
มึงขัดอ่ะ อ่ะกูเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เดี๋ยว ไม่เอาไม่เล่นแล้ว
ทุเรียนแพงทำไมนะไร เร็วๆดิ
<laughs> ทุเรียนทุเรียนแพงนะหอมฟรีนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเฮียจะโดน
แล้วมันมาได้ยังไง
ไม่อันนี้คือหาดอันนี้คือหาดตายายนะครับหลายๆคนไม่รู้ว่ามีตรงนี้นะครับทุกคนไม่มีใครเคยมาเลย
สวนเนี่ยตายายเป็นคนทำไว้
เอาแก้ว
เขาเป็นคนปลูกทุเรียนไว้แต่มันเป็น
เรียนอะไรล่ะ
มันกลายเป็นต้นกระบองเพชร
ทุเรียนมันแพงทำไมนะ
หอมฟรีนะครับ ตอนนี้หมูจะแพง
นี่
หอมก็ฟรีเหมือนเดิม
แล้วก็มีแบบพวกตกแต่งเนาะตกแต่งโอ้ยตรงนี้สวยอุ้ย ถ้าเดินผ่านออกมาตรงนี้ก็ มีคู่รักเยอะแยะเลยโอ้ดูดิทุกคนคือมันเป็นหาดที่มันมีหินอะ สวยเนาะ
Not used to stick around, definitely not for too long. But boy, you got me hooked and made me wanna write this song.
หมาถึงหมาจะแพงนะครับหอมก็ฟรีอีกเหมือนเดิม
เออเยี่ยมไปตีกอล์ฟเลย
ใช่มันคิดว่าถ้าเดินไปตรงนั้นนะดูดิมีอะไรอีกปะ
เฉยทริปนี้เราได้ที่อะไรกันบ้างวะ
ตามภาษาคนโสดเนี่ยเนี่ยไอโบก็นำทางเราอยู่ไอโบจิ๋มดำ
อ่าครับ
ชีวิตดีมีแต่หมานำทาง
เออ
ใช่ มันมีมันมีแต่หมาเต็มเลยนะตอนเนี้ย
ไอพวก วิวหลักพันชัวร์ หนึ่งพันวิวอ่ะอ่ะอ่ะแล้วก็จะเขียนแคปชั่นว่าไม่ต้องไลค์นี่พวก taste ดีมันชอบทำกัน เอ้า
ฮะ
เชื่อเขาซัดกันตรงนั้นเหรอ อันนี้สถานีโมโตโรล่านะครับรายงาน
คืออยากรู้ว่าคอนเทนต์อะไร
รายงานสด รายงานสดจากโมโตโรล่าครับว่าตอนนี้มีคนซัดกันแต่ว่าทิ้งเสื้อผ้าไว้ตรงนั้น
เขาไปถ่ายรูปแต่ไม่มีนะคนนี้หรอก
ไม่มี อ่ะเขาทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอครับ
เขาอาจจะเปลี่ยนแบบสถานที่
อ๋อเขาอาจจะเปลี่ยนสถานที่อ่าว่าต้องอยู่โขดหินนี่แหละเดินไปอีกนิดนึงนี่เราเจอนั่นพี่
อ่าอาจจะตามรอยไอ้ไนท์อะไรเงี้ย
ไม่เอา
ถ้าเราไปดู
ไม่เอา
จบการรายงานครับ
And wow. I think you might be right. I'm thinking maybe I'm way past the point of no return. I'm running traffic lights to spend a little time looking into your eyes.
โอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนที่นะครับผมพี่บิวเราจะไปหาดไหนต่อพูดออกมาสิ
ตายายเป็นฝาแฝด
หาตาแหวน
หาดตาแหวง
ตาแหวน
ตาแหวน
แล้วแล้ว
ถึงแหวนจะแพงอ่ะ
แต่ว่า
หอมฟรี
ของฟรีนะครับ
ไปครับผมขับคนเดียว โอเคทุกคนตอนนี้เรามาดูจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดชมวิวแล้วกันที่สวยมาก ดูสิ ไม่ใช่
But you look at me like you know something I don't. It's almost like you see where this thing's gonna go.
นี่ดูนะครับ เขาขับกันมาเป็นคู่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 กันหมด หน่อยมากผมขับอยู่คนเดียว เขาขับกันสองสองสองขับเสร็จเป็นหนึ่งนี่ทุกคนเรากำลังแบบว่าเรากำลังขับเลาะเขานะครับชายหาด บรรยากาศดีมากคือผมมานะแต่ว่าไม่เคย ไม่เคยขับมอไซค์ รอบเกาะแบบแบบนี้นะทุกคนเออเพราะว่ามาแต่ละครั้งก็เข้าที่พักมาก็รถกระเป๋าไปกลับนะอันนี้คือแบบว่าเปิดประสบการณ์ใหม่เลยสำหรับช่องพี่ลิซ่า ใครเคยมาแล้วคอมเมนต์หน่อยเร็ว โหทุกคนดูบรรยากาศ โอ้ บรรยากาศดีมาก ดูสิทุกคนบรรยากาศดีมาก เอ๊ะ คือมาเกาะล้านล่าสุดน่าจะ ประมาณม หก จบม หกอ่ะเออประมาณห้าปีที่แล้วที่มาอุ้ยแต่ตรงนี้ผมไม่เคยมาเลยนะดูดิทางมันยังแบบ นิดๆติ๊ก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 อยู่อ่ะ ว้าวสวยมาก ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงหาดแล้วเรียบร้อยนะครับนี่แต่เหมือนกับว่าเขากำลังจะไปกินคงกินข้าวกันก่อนคือหาดนี้เราไม่เคยมาเลยนะทุกคนแต่เหมือนว่าเคยไปดำน้ำตรงนู้นไกลๆนู้นเลยนะตรงนู้นตรงนู้นแต่มันก็ก็คือหาดอะเออแต่ว่าตรงนี้น่าจะเงียบกว่าหาดตายายเมื่อกี้หน่อยเพราะว่าตอนแรกอะหาดที่เราไปคือหาดตรงนู้นตรงนู้นอะไม่รู้อะจำไม่ได้ว่าชื่อหาดอะไรเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเราจะไปไหนกันต่อนะครับเพราะว่าเราไม่มี plan อะไรเลย โอเคทุกคนตอนนี้ก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักกันแล้วเพราะว่า มันเหนื่อยมากนะทุกคนขับรถมาวันนี้แล้วแทบจะไม่ได้นอนเลยนี่วันนี้รู้สึกว่าน้ำทะเลมันลงนะเออใครที่มาช่วงนี้ก็อากาศ เอ่อฟ้าก็จะมืดมืดมัวมัวหน่อยไม่ได้สดใสอะไรขนาดนั้นนะครับไปครับทุกคนกลับบ้านนะรถกูอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรากลับบ้านดีกว่าไปหาอะไร นอน เล่นกงเล่นเกมพักพงพักผ่อนถ่ายคงถ่ายคลิป
อ้าวเมื่อกี้ลืมกดถ่าย
ดีว่ะ ห้องไงจ๊ะ
ไปไหนครับต่อ
จะกลับห้องไว้แต่งรูปครับ
ดีจัง
ถ่ายรูป
ไป โอเคทุกคนตอนนี้ก็ morning ด้วยนะวันนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วนะครับทุกคนตอนนี้เจ็ดนาฬิกาวันนี้ก็เลยออกมากิน breakfast นี่เดี๋ยวพามาดูด้วยนี่นี่สาวๆเข้ามา อยู่ในคาเฟ่แล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าดูนะว่าวันนี้เรากินอะไรอุ้ย สาวโสดสวัสดีครับพี่บิวสวยจังเลยนะคะ
บอกให้ตื่นเก้ากันเก้าโมงยังถ่ายรูป
อันนี้มันแปดโมงแล้วเราก็ต้องตื่นอุ้ยทำไมกล้องสวยจังวะอันนี้เปิดอันนี้แปดโมงอะ
อันนี้ช่องแฝดสยองใช่ไหม
อันนี้กล้องของแฝดสยองไงมาส่งให้
ไม่หมายถึงว่าในช่องแฝดสยอง
ไม่จ้าพี่พิซซ่า พี่พิซซ่าไม่ได้เอากล้องออกมาอันนี้น้องออมกินอะไรเนี่ยมีแต่ไข่แดง
กินสลัดค่ะ
อุ้ยเมื่อวานทุกคนเมื่อวานเขาลงรูปกันหมดเลยแล้วผมก็รีบไปเม้นไปเล่นว่าอะไรวะสักอย่างแล้วเพื่อนผมก็เลื่อนไปดูรูปสุดท้ายทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ <laughs> บาทก็มีสี่ขา ทะเลมันหวานเกินเนาะขออนุญาตไปนั่งกินข้าวคนเดียวอันนี้เรานั่งกินเป็น American breakfast นะครับผมนี่เราก็ตื่นช้ากว่าใครเพื่อนมาครึ่งชั่วโมงเราก็ได้กินช้ากว่านิดนึงนะนี่ทุกคนอาหารวันนี้น่ารับประอีทมากเลยไปครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ขอไปทานข้าวก่อนนะครับนายตื่นนานแล้วเนี่ยน้อง
ตื่นแต่เมื่อวาน
อ๋อตื่นแต่เมื่อวานบนบ้านก็กินเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ทุกคนผมมาช้าไปนิดนึงอันนี้คืออารยธรรมไปเดี๋ยวผมขอไปกินข้าวแล้วก็วันนี้ไปไหนกันต่ออีกก็เดี๋ยว ดูอีกทีหนึ่งอืมไป ดูสิ เขาต้องนั่งติดกันตลอดเวลาเลยเนาะคนสองคนเนี้ย อันนี้คือเบื้องหลังนะครับยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ยเนี่ยทุกคนเนี่ยอันนี้คือ unseen ของจริง โอ้ย นี่นะครับแบบว่าหลังกล้องนะครับเนี่ยโอ้โห แค่เห็นแค่นี้พอแล้วครับอยากดูเต็มก็ไปดูที่ช่องแฝดสยอง นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับไหน ดูคันหน้าดิ
โอ้โหดูอ่ะดูเด็กดิ
ทุกคนไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปขึ้นเรือสปีดโบ๊ทแล้วก็เดี๋ยวไปปิดคลิปที่ พัทยูแล้วกัน โหสวยมาก โอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นเรือสปีดโบ๊ทกันนะครับนี่จะได้ถึงไวๆแต่ตอนมาเราค่าบัตรเราสามสิบบาทถามมาทำไมไม่เอาอะไปกลับสองร้อยอะ
คนหนึ่งมีคนหนึ่งแล้วอยากเจอ
<laughs> อย่างเชิงไงนึกว่าเขาจะลดแต่เขาก็ไม่ได้ลดให้หรอกครับนี่สปีดโบ๊ทจะคนละคนละท่าเรือนะนี่จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปดู พี่บิวทำดีๆว้าวเราจะนั่งสปีดโบ๊ทกันเหรอทำไมไม่ถึงไม่เอาสองร้อยไปกลับถามแค่นั้นแหละ
ก็เพราะ motoplaza บอกเลย พี่บอกว่าเป็นพี่พี่ไปนะ แต่ motoplaza เขาแบบว่า เดินไปก่อนเดินไปก่อน เดี๋ยวเขาง้อ
สรุปไม่ง้อ
อืม
เดินทีก็ถึงเรือใหญ่แล้วจบอ๋อนี่ไงสปีดโบ๊ทนี่ครับ เราจะรีบกลับไปดูอะไรอ๋อบุปชาติ
นี่คือดอกไม้งาม
นี่คือดอกไม้งามที่โดนห่านแทะชุด
อุ้ย
ไปแล้วครับทุกคนตอนนี้เรานั่งสปีดโบ๊ทออกมา โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านแล้วตอนนี้ก็ถึงฝั่งแล้วเรียบร้อยนี่นะครับพัทโย นี่ขอบคุณสำหรับคนที่รับชมนะครับเออก็สวัสดี เอฟ ซี ของแฝดสยองด้วยกันนานๆทีจะมาเที่ยวด้วยกันช่วงนี้ก็น้องแฝดก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับแต่วันนี้ก็มาถ่ายกันแล้วเรียบร้อยนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะใครที่ดูแล้วก็อย่าลืมนะฮะกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวขอนี้ขอลาไปก่อนถ้าใครชอบ vlog ถ้าใครชอบ vlog แนวเที่ยวก็คอมเมนต์กันมาเยอะให้กำลังใจกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ